สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะทำข้าวขาหมูนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวเป็ดนะคะที่นำมาต้มกับเครื่องพะโล้นะคะ ก็จะมีไข่เนาะก็จะเห็นว่าตรงนี้มีไข่นะคะ พี่อ้อยใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่ไข่พะโล้เนาะแล้วก็อ่า ตัวเนี้ยที่ตอนนั้นพี่อ้อยทำน้ำพะโล้ไว้เนาะก็ตัวเป็ดนะคะก่อนจะใช้นะคะ ก็ต้องนำไปทอดก่อนนะคะ ทอดให้เขาเหลืองนะคะ ให้เขาเกรียมเนาะแล้วก็ค่อยนำมาต้มนะคะเอามาต้มเคี่ยวให้ตัวเนื้อเป็ดเนี่ยเปื่อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวไข่เนี่ยพี่อ้อยจะใส่ลงไปต้มพร้อมกันนะคะ จะเห็นว่าสีไข่เขาจะเข้มเนาะแต่ตัวเป็ดนะเนื่องด้วยว่าเขาเป็นแป้งเนาะเขาก็เลยแบบสีไม่ค่อยเข้มมากเท่าไหร่ นะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงนะคะทั้งหมดเนาะแล้วก็วิธีการทำนะคะพี่อ้อยจะใส่ไว้ใต้คลิปเนาะ แล้วก็จะ บอกว่าพี่อ้อยใช้ตัวเป็ดของอะไรนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะเป็นพี่อ้อยใช้ ของกวงที่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวขอโทษ ตัวเป็ดพี่อ้อยใช้ของโยตานะคะเขาจะมีหลายหลายเจ้าหลายยี่ห้อเนาะ ก็จริงๆอ่ะถ้าเป็นของที่อร่อยที่สุดก็คือของมาเลนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยไม่ได้ใช้เนาะ คือของมาเลจะแพงมากนะคะ ถ้าเอาแบบ ชนิดที่แบบพอทานได้นะคะ ไม่แพ้ไม่น้อยหน้ากันก็คือของกวงอของจะมีของกวงตี้ของโยตานะคะ แต่อันนี้จะเป็นของโยตานะคะ จะเป็นของโยตาเนาะ พี่อ้อยต้มค้างเอาไว้นะคะ ก็เลยจะเห็นว่าไม่ได้เดือดเนาะ แต่ตรงโน้นจะต้มผักเอาไว้ ตัวผักที่จะใส่กับขาหมูนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะมาทำคลิปข้าวขาหมูนะคะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องซีไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ